ทำทาเตือนเงินไปหรอเรื่องโบวา
เอาแบบ มาไหม
มามา
เอาอะไรมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานเปิดห้องเมื่อ
เปิดห้องเพื่อน้องขอ
เมื่อน้องขอ
ขอ <laughs> วันนี้อีกแล้วนะครับวันนี้เรามา เราหิวครับวันนี้เราหิว
หิวข้าวมากครับ
ไม่มีอะไรครับ เก็บตกสักหน่อย
เก็บตกครับ
วันนี้ช่วงนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับ เที่ยงคืน
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืน 4 นาทีครับ
สโลแกนเขาคือ หิวเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
มาดูกันครับว่า
เขาบอกว่าเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับจะมาดูในตอนนี้ครับ เป็นไงครับ
ดูแล้วเป็นไงครับ
มาม่าก็ไม่มีให้ครับ
ผมอุตส่าห์เป็นลูกค้ามาตั้งแต่10กว่าปีนะครับ แต่ทำกับผมได้ครับ
แต่ทำไม
ในยามที่ผมหิวข้าว
เซเว่น เซเว่นทำไมทำกับผมอย่างนี้ครับ ถ้าพวกคุณไม่ทำอย่างนี้ภาพอัปรีมันก็จะไม่เกิดครับ
ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้
ในยามที่ผมหิวโหย
ภาพอัปรีก็ไม่
เซเว่นกลับไม่เหลียวแลผมเลย แล้วใครจะช่วยเหลียวแลผมบ้าง
ถ้ามันไม่ทำแบบนี้ ภาพอัปรีย์แบบนี้คงไม่เกิด
ปกติก็ไม่อยากเข้าหรอกครับ แต่วันนี้รู้สึกทำไมอยากจะเข้าเซเว่นเล็กเกินครับ กว่าจะถึงตี 5ก็อีก5ชั่วโมงนะครับ
ครับ
โอ้โห
ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมก็ไม่อยากเข้าเซเว่นครับ
ไส้ติ่งผมเนี่ยแทบ จะหดแล้วครับเนี่ย ไปดีกว่าครับ
ไปไทยไปไทยไปเซเว่นเลย
เดี๋ยวเขาจะมาด่า